รู้ไหม แชมเปญเครื่องดื่มสุดหรูจากฝรั่งเศส เคยถูกห้ามเปิดในบางประเทศ ไม่ใช่เพราะเมาเร็วหรือผิดศีลธรรม แต่เพราะมันอันตรายถึงชีวิต ในยุคศตวรรษที่ 18 ถึง 19 การผลิตแชมเปญยังไม่แม่นยำเหมือนปัจจุบัน ขวดหลายใบระเบิดเองกลางห้องเก็บไวน์เพราะแรงดันก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงมาก คนในโรงกลั่นเรียกกันว่าไวน์ปีศาจหรือ devil wine เพราะขวดมันสามารถระเบิดได้ตลอดเวลา แรงดันในขวดแชมเปญสูงถึง 6 bar หรือประมาณล้อรถบรรทุก1คัน บางโรงกลั่นถึงขั้นต้องให้คนงานสวมหน้ากากเหล็ก ป้องกันเศษแก้ว เมื่อขวดหนึ่งแตกก็พาให้ขวดอื่นๆแตกตามเป็นลูกโซ่ได้เหมือนโดมิโนเลยค่ะ ที่สำคัญคือเวลาคนเปิดขวดแชมเปญจุกคอร์กที่พุ่งออกไปนั้นเคยพุ่งใส่ตาคนมาแล้วจริงๆ ถึงขั้นมีรายงานว่ามีคนตาบอดจากจุกแชมเปญ ผลคือมีบางประเทศไม่ถึงกับแบนแชมเปญแต่ห้ามเปิดในที่สาธารณะ โดยเฉพาะช่วงเฉลิมฉลองเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ แม้ทุกวันนี้จะปลอดภัยมากขึ้น แต่ก็ยังมีคำแนะนำว่าอย่าหันปากขวดใส่คน และอย่าเขย่าขวดก่อนเปิด เพราะมันยังแรงพอที่จะยิงฝาให้ทะลุเพดานได้อยู่ ดังนั้นคราวหน้าถ้าจะเปิด champagne อย่าลืมว่ามันเคยเป็นเครื่องดื่มอันตรายระดับชาติมาแล้วนะคะ